สวัสดีครับ จัดให้เลยนะครับ GSX R1000R คันนี้ต้องบอกว่าผมก็ว้าวเหมือนกันนะครับ ผมก็ชอบรุ่นนี้อยู่เหมือนกันครับ เมื่อก่อนก็ไม่ชอบหรอก แต่พอได้ลองขี่นะครับ โคตรดีเลยครับพี่ คันนี้นะครับ 559,000 บาทนะครับ เป็นตัวท็อปนะครับ ตัวท็อปมีอะไรก็เนี่ยครับ โช้คหน้า sub tank นะครับ เดี๋ยวดูเรือนไมล์กันก่อนนะครับ นี่ เป็นเหมือนดิจิตอลกึ่งสีนะครับ ตัวนี้ จะมีตัวบอกตัวโหมดของตัวรถนะครับผม แล้วก็ค่า traction นี่คือว้าวมากครับ ปรับได้ 10 ระดับ ไม่รู้จะซอยขนาดไหนนะครับ ซอยแบบซอยยิบนะครับ ด้านมุมขวาล่างจะเป็นอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นนะครับ จะมีระดับน้ำมันนะครับ แล้วก็นาฬิกานะครับผม มีแอร์นะครับ คืออุณหภูมิภายนอกนะครับผม อันนี้จะบอกว่าน้ำมันในถังวิ่งได้อีกแค่ 8 กิโลนะครับผม อันนี้คือจะเป็นเลขไมล์รวมนะครับ 18,000นะครับผม อันนี้จะบอกอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ มันจะขึ้นเป็นขีดๆนะครับผม นี่ก็ตำแหน่งเกียร์นะครับ QS คือ Quick Shifter ครับ รุ่นนี้มีขึ้นลงด้วยนะครับ Traction นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์แรงดันน้ำมันเครื่องนะครับ วัดรอบจะขึ้นเป็นแนวนี้ครับ ดูมีความเป็น racing ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ด้านบนก็จะมีตัว shift light ด้วยนะครับ พอถึงรอบที่ต้องเปลี่ยนเกียร์ก็จะมีไฟบอกปิ๊บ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 กระ shift บอกว่าเราให้เราเปลี่ยนเกียร์นะครับผม ตรงกลางนี่จะเป็นตัวเลขความเร็วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูของแต่งกันด้วยดีกว่าคันนี้นะครับ ยังไม่สตาร์ทนะครับอันนี้เดี๋ยวคุยไม่รู้เรื่องนะครับ ดังค่อนข้างลั่นเลยนะครับ ด้านหน้าจะมีชิลนะครับ ชิลเป็นของชิลแต่งนะครับแบรนด์ผมอ่านไม่ออกเหมือนกันไม่ค่อยคุ้นตานะครับแบรนด์นี้ อุดกระจกไลท์เทคนะครับ โอเคก็จะมีตัวนี้จะมีตำหนิรอยหินนิดนึงนะครับโดนสะเก็ดหินนะครับอาจจะออกทริปแล้วโดนหินนิดนึงนะครับ ไฟหน้าสวยนะครับผมแล้วก็ตัวยางนะครับที่ร้านเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Conti นะครับ ตัว Attack Race เลยนะครับ ตัวแพงนะครับ แล้วก็นี่ครับตัว โช้ค sub tank นะครับ Showa นะครับ อันนี้มากับตัวท็อปนะครับ ถ้าเป็นตัว GSX R 1000เฉยๆเนี่ยมันจะไม่มี sub tank นะเป็นโช้ค Showa ธรรมดานะครับ ถ้าตัว R 1000R ก็จะได้โช้ค sub tank มานะครับ ด้านขวาก็จะมีครับ Brembo อิตาลีนะครับ ตัวนี้มากับกระปุกใสธรรมดานะครับ เบอร์ 19 นะครับ เพิ่มความหนึบนะครับ ปั๊มเดิมข้างล่างก็จะเป็นตัว Brembo อยู่แล้วนะครับเขาเปลี่ยนแค่ข้างบนก็พอนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นมือคลัตช์ TWM นะครับ ใส่เพื่อให้เข้ากันกับตัวปั๊มเบรกนะครับ มาตรงกลางเราก็จะมีตัวกันรอยถังคาร์บอนนะครับ ตัวนี้เป็น pure carbon นะครับ CW นะครับ Racing โอเค แล้วก็จะมีตัวท่อนี้ ตัวท่อแบรนด์นี้เมื่อก่อนผมบอกตรงว่าผมไม่ชอบนะ แต่พอได้ฟังเสียงแล้วโอ้โหโคตรลั่นเลย Aero นะครับ ตัวนี้แท้นะครับ ราคาน่าจะ 4.8K นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ ยางหลังก็เป็นยางใหม่เหมือนกันครับ เหมือนกับล้อหน้านะครับ เดี๋ยวตัวรายละเอียดไฟแนนซ์นะครับ เดี๋ยวเซลแม็กเข้ามาแนะนำลูกค้านะครับผม
สวัสดีครับ ผมเซลแม็กกี้นะครับ สำหรับ คันนี้ครับที่จัดไฟแนนซ์นะครับ ใช้เงินออกรถประมาณ 145,000 นะครับ ส่วนผ่อนก็ผ่อนเดือนละประมาณ 12,000 4 ปีนะครับ คันนี้ถ้าลูกค้าดาวน์ 20%นะครับ จะได้ดอกเบี้ยต่ำสุด 4.5%นะครับ สำหรับเอกสารการจัดไฟแนนซ์นะครับ คันนี้ ใช้สำเนาบัตรประชาชนกับทะเบียนบ้านอย่างละ 3 ชุดนะครับ แล้วก็สลิปเงินเดือนย้อนหลังนะครับ statement ย้อนหลัง 6 เดือนนะครับ แล้วก็สำหรับเจ้าของธุรกิจนะครับ อันนี้จะใช้เป็นพวกใบจดทะเบียนการค้านะครับ หรือทวี50นะครับสำหรับลูกค้าที่มีธุรกิจเป็นพวกออนไลน์นะครับ ก็จะใช้เป็นพวกเพจขายของนะครับ แล้วก็ข้อความที่มีการซื้อขายกับลูกค้านะครับ แล้วก็ statement ย้อนหลัง 6 เดือนครับ
What?
สำหรับลูกค้าที่สนใจคันนี้นะครับ ติดต่อเซลล์แม็กที่เบอร์ที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจร้านดีเจริญยนต์ด้วยนะครับขอบคุณครับ
เฮ้ยเดี๋ยวรถเป็นรอยเดี๋ยวรถเป็นรอยเฮ้ย
โทษครับโทษครับ
ก็เดี๋ยวคันนี้นะครับเดี๋ยวเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวคร่อมให้ดูนะครับผม
มีซ้อนด้วยได้ไหม
ก็ ประมาณนี้นะครับผมอันนี้คือผมเอาขาขึ้นข้างหนึ่งนะครับก็ลงไม่เต็มเท้านะครับลงอุ้งเท้าแบบนี้นะครับ แต่อย่างที่เนี่ยครับคือ balance รถมันค่อนข้างดีนะครับถ้าเรารู้ balance รถแล้วเนี่ยเราจะคร่อมรถค่อนข้างง่ายนะครับผม มันจะไม่รู้สึกว่ามันมีความหนักเลยนะครับ นี่ เสียงต้องบอกว่าลั่นนะครับ ผมบอกตรงๆว่าผมเริ่มหลงรักแบรนด์ท่อนี้ไปเลยนะครับผม อันนี้เนี่ยเมื่อกี้ผมเอาไปวน warm มาสักพักแล้วครับอุณหภูมิมันก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับแต่เดี๋ยวรอน้ำมันเครื่องขึ้นมาทำงานนิดนึงนะครับเดี๋ยวเบิ้ลให้ฟัง ตัวรถก็จะมีตัวกัดหม้อน้ำแต่งด้วยนะครับทีแรกไม่ได้บอกไปนะครับลืมนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงกันเลยนะครับผม5-6,000 รอบโดยประมาณนะครับ แม่ต้องบอกว่าคันเร่งมันติดมือดีจริงๆนะครับ ส่วนตัวค่า service รุ่นนี้ก็ไม่ได้ร้ายแรงนะครับผมน้ำมันเครื่อง4ลิตรนะครับลิตรละ400นะครับอยู่ที่ 1,600 บาทนะครับต่อรอบนะครับก็เปลี่ยนทุก 6,000 โลนะครับหรือถ้าใครรักรถหน่อยก็เปลี่ยนทุก 3,000 โลนะครับผมส่วนรอบใหญ่ไป service ที่ศูนย์นะครับรุ่นนี้อยู่ราวๆ 18,000 นะครับผมก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรนะครับดูแลรักษาง่ายครับรถญี่ปุ่นนะครับแต่เทคโนโลยีเนี่ยต้องบอกว่า ระดับยุโรปนะครับคันนี้ ตัวผมเองก็หลงรักไปเลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับ หากพี่ๆต้องการ เจาะลึกเรื่องอะไรหรือว่าอยากรู้ว่ารุ่นนี้มันมีอะไรมีปัญหาอะไรตรงไหนไหมอะไรเงี้ยครับก็เดี๋ยวผมไปหาความรู้มาพูดคุยกันนะครับผม ก็ส่วนตัวเนี้ยอันนี้มีอีกอันหนึ่งนะครับที่ปัญหาที่เจอมาเนี่ยได้คุยกับช่างศูนย์ด้วยนะครับก็คือ รุ่นเนี้ยถ้าเป็นคอเดิมนะครับแล้วใส่แค่ slip-on แบบเนี้ยมอเตอร์ servo ด้านหน้ามันจะมีเสียงดังนะครับแก๊กแก๊กแก๊กเนี่ยคือไม่ใช่เสียงวาล์วนะครับเป็นเสียงมอเตอร์ servo นะครับถ้าพี่เปลี่ยนคอ full ไปก็จะไม่เจอปัญหานี้นะครับแต่ถ้าใส่คอ slip-on เนี่ยก็คือต้องเอาไปแก้ตัว servo นะครับมันจะมี2ตอนนะครับมันจะมี servo หลังแบบเนี้ยแล้วก็มี servo ที่คอท่ออีกที่หนึ่งครับซึ่งไอตอนหน้านี่แหละปัญหานะครับคือมันดังนะครับ มันจะสั่นนะครับก็ถ้าตรงไหนที่ผมพอทราบผมก็จะแนะนำได้เลยนะครับผมหรือว่าถ้าอยากทราบตรงไหนก็อย่างที่บอกนะครับคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผม โอเคอยากดูรุ่นอะไรคลิปหน้าก็จัดมานะครับเดี๋ยวจัดให้เหมือนเดิมนะครับผมสวัสดีครับ